ตั้งแต่เปิดมือมากล้าเล่นหมดก็ไม่เห็นตรงคำพูดเท่าไหร่
เอาใช่เหรอหลุย
ไม่เคลียร์ไม่เห็นคำพูดมันสวน
เขาทำไมไม่ไม่ไม่กล้าเล่นตรงไหนก็ตี SMD จนแบบไม่รู้กี่เซตกี่เซตแล้วน่ะ สกอร์
แต่รู้สึกเหมือนเหมือนตีตีกับ เอ็ม ดี มาจะสามสิบรอบก็ชนะเกือบทุกรอบแพ้แค่สองรอบเป็นนะพี่เกต
ปืนพวกพี่ให้เก่งก่อน
เล่นอะไรครับอันนี้เคมอะไร
อาอาอาเกี่ยวอะไรอ่ะ
ครับ เคมไงขอเคมหน่อย
หลุยหลุยเอาตัวเองให้รอดก่อนหลุยเอาแก๊ง
คำพูดมันสวนทางก็เห็นบอกกล้าเล่นหมดแต่เห็นยังกวาอยู่เลย
เอาใจให้รอดก่อนก่อน
ไอ้เหี้ยเกตไอ้เหี้ยโง่ทำตัวฟอร์มมึงเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเกตหัวหมอเหี้ยหัวเด็กเด็กมีปมเด็กมีปม หลุยน่ะยิงชอบดีดาวไหมน้องดีดาวไหมวะ
โอ้พี่เกก็จะล่ออีกเนาะ
ไม่
ไอ้หมีไอ้หมี
แล้วแล้วจะเราจะเปลี่ยนเซตอีกไหมอะหลุยหลุยจะเปลี่ยนเซตอีกไหมอะหลุย
หลุยนะจำคำนะกูไม่ขับกูไม่กลับคำนะ
ไม่อยู่จีไม่กลับกันด้วย
โอ้ไม่เก็บกำหยอไม่เก็บกำหยอ
ได้
เรื่องสามสิบกว่ารอบโอ้แพ้สองรอบเองอะ
กับผม
ครับ
ส่งไปแล้วเหรอ
ชอบจัดเลยแบบนี้กูชอบกูชอบมึงแบบนี้แหละ
อ้าวผมก็ชอบพี่เป็นอย่างนี้แหละ
ได้ใครมาไอ้จูดี้เหรอ
โอ้น้องจูดี้เหรอน้องจูดี้เหรอโอ้น้องจูดี้น้องจูดี้น้องจูดี้เหรอหลุยน้องจูดี้เหรอน้องจูดี้เหรอ
อยากอุ้มมังอ่ะอยากอุ้มมังอ่ะรถ
ชอบชอบอย่างนี้เหมือนกัน
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อแกงไหมน้องเปลี่ยนชื่อแกงไหมน้อง
ออกหมดแล้วให้เอ็ดออกหมดแล้ว
อย่าใช้ชื่อนี้เลยพี่รู้สึกเสียวอ่ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ว่าไงว่าไง
กลับมาหน่อยพี่ตั้ม
อุ้มไอ้จูดี้ขึ้นซูบารุดิ
อี เอ็ม พี หน่อย อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี
อุ้มไอ้จูดี้ขึ้นซูบารุดิ
โอ้มันเงียบมันเงียบไปแค่นั้นน่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจบแล้วค่อยคุยกับมัน
ใจเย็นพี่เกดโอ้พี่ก็รุ่นใหญ่แล้วโอ้ผมกลัวพี่กันหมดแล้ว
มันมันมันออกคนเดียวใช่ปะ
หลุยดีได้หลุยดีได้อะไรน้องดีได้
ก็คนกลัวจะบอกดีได้ก็กลัวจริง
ดีได้ดีได้
รู้อยู่แล้วเพราะก่อนหน้านั้นตีไปก็เหมือนแก๊งแตกตีกี่รอบก็เหมือนแก๊งแตก
ตีรอบแบบโอ้โหจะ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 ร้องยุบจะร้องอะไรตลอดเลย
ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวไม่เล่นเดี๋ยวไม่เล่นเดี๋ยวออกเมืองบ้างเดี๋ยวไปไหนบ้าง
แล้วแล้วรอบนี้พี่ถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาไล่อีก
ใครคนออกปะ
ต่อยทีเดียวเราเอาผมเลยโห
ไม่ละอ่าราคาคนหน่อยวะน้อง
ไม่อยู่จี
โอ้ไม่รู้หรอแล้วแล้วนี้เอาใครออกหรอ
ไม่อยู่
โอ้เซตที่แล้วมามายังไม่ถึงยังไม่ถึงครึ่งปีเลยออกไปหรอ
ไม่อยู่จี
ถึงถึงสองเดือนไหมเนี่ยหลุยเซตที่แล้วถึงสองเดือนไหมน่ะ
ไม่อยู่
ไม่เป็นไรค่อยค่อยดันอาวุธให้เป็น
ส่วนตัวนะ
พอดีคนมันเยอะผัดกันเล่นจิ้วจิ้ว
โอ้คนเยอะมากหรอเนาะ
คนเยอะคนเยอะ
เท่มากเท่มากหลุยเท่มากน้องเท่จัดเลยเท่จัดเลยเฮียบอสซุยบอสซุย
ตัวทำมาสองเดือนก็
สองเดือนได้ใครถือถือว่าเฟี้ยวนะหมักหมูหมักตัวเก็บตัวมาสองเดือนมันได้ขนาดนี้ก็โอ้
ก็ลองทำ
โหดมาก
ดูอยากรู้สองเดือนได้ขนาดไหนก็ลองทำดูที่
ก็ได้แค่นี้แหละ
อยากรู้
ได้แค่นี้แหละไม่ได้เกิดแล้วเชื่อพี่เด็
ใช่หรอพี่เกตขนาดนั้นเลยหรอ
มันอ่ะพี่
โอ้ยขึงใส่ผมอีกเนาะ
นี่คือชิวๆเนาะ
กี่โมงนะ
พี่พี่พี่ว่าพวกพี่ก็ไม่ได้ขึมนะหลุยพี่ก็พูดกันอยู่ตลอดนะหลุย
จูดี้คนสุดท้าย
อีกเนาะ
รอเซต
กลัวแล้ว
เซตนี้เออ
ไม่เคยกลัวอะไรขนาดนี้มาก่อน
โอ้ใช่เหรอหลุยไม่เคยกลัวเหรอ
ไม่เคย
โอ้เออประมาณสิบ
กลัวเนี่ยครั้งนี้แหละกลัวจริงเนี่ย
อยากโอ้
เอาดีๆหลุยแล้วที่บางวันมาทำไมแบบแก๊งหายไปไหนหมดพอตีเสร็จ
ไม่อยู่จิ
ไม่รู้เลยเหรอแต่เป็นบอสซุยไม่ใช่เหรอ
เทรดคนบ่อยไงเพราะว่า
ว่าไงว่าไง
คนเยอะ
เทรดคนบ่อยแต่เทรดเป็นเดือนนะหลุย
ลูกมีทั้งน้องเลย
คนมันเยอะไงคนมันล้นอะ
แบบว่าจบ story หายสองเดือนกลับมารอกักตัวอีกสองเดือนคือ
พี่จบไหมพี่คิมไหม
ครึ่งครึ่งปีเหรอ เซ็นละครึ่งปีเหรอ
ให้คิมดิเน้นเน้นเน้น
บอกว่าคน
เอาน้องชายผมมาเอาน้องชายผมมา
คนมันเยอะ
โหหลุยทำแก๊งแต่ประเทศเปิดมาตีกับดีมเฮทีโอ้โหสี่เดือนตีทีสี่เดือนตีทีห้าเดือนตีทีเงี้ยเหรอ
ดีจีพี่ดีจี
ชิวเลย
โอ้ขี้กลัวเกินน้อง
ขี้กลัวต้องบอกต้องบอกแล้วมันเฮดดิขี้กลัว
ขี้ขี้ขี้กลัวเหรอน้องแต่ที่ผ่านมาพี่เป็นคนซื้อเรื่องนะหลุยไอ้ขี้ไอ้ขี้ขาดไหม
ผมนะ
ไอ้ขี้ขาดไหมน้อง
เล่นให้หมดนะ
ไอ้ขี้ขาดไหม
บางคนไม่กล้าตีเล่นเชิงนั่นแหละ
ใช่เหรอหลุยใช่เหรอหลุย
ไม่พี่กลัวเองจะเคมใคร
รู้อยู่รู้อยู่ไม่เคมไม่เคม
ไม่เคม
รู้อยู่
เออ
ก็นี่ไงก็บอกว่า
อยู่พระรามแปด
อ่าตั้งแต่เปิดมือมากล้าเล่นหมดแค่ไม่เห็นตรงคำพูดเท่าไหร่
รถกูจะมีปัญหา
ใช่เอาใช่เหรอหลุย
ก็ไม่เคลียร์ไม่เห็นคำพูดมันสวน
เขาทำไมไม่
สวน
ไม่กล้าเล่นตรงไหนก็ตี SMD จนแบบไม่รู้กี่เซตกี่เซตแล้วน่ะ
ครับ
สกอร์เท่าไหร่
แต่รู้สึกเหมือนเหมือนตีตีกับ เอ็ม ดี มาจะสามสิบรอบก็ชนะเกือบทุกรอบแพ้แค่สองรอบเป็นนะพี่เกต
งานคำพูดมันสวนทางเวลาจะพูดอะไรคิดเยอะ
ไอหอหน้าบ้านเรานี่คือผู้หญิงที่ไหนอ่ะผู้หญิงเอเฟมิน่า
ใช่เหรอหลุย
ว่าไงว่าไง
พี่ว่าพี่ก็คิดเยอะนะแต่เหมือนเหมือน
มีแบบมีแบบมีแบบว่าไงนะเต็ม
ตบเอิบกี่โมงตบเอิบกี่โมง
เออกี่โมงเหรอเพิ่งห่อออกจากบ้านไปไม่ถึงห้านาทีอ่ะ
โอเคโอเค
เออ
แต่ว่าผมว่าต้องพี่เกตต้อง train ปืนพัดพี่ดีๆนะมีปืนพัดเกือบครบแต่ว่าไล่เคสไม่ไหว
นะตรงไอ้
ทำไมหรอ
ต้อง train ดีๆอ่ะเพราะถ้าอย่างนี้ไม่น่าไหวกับแก๊งอื่น
ก่อนที่จะให้พี่ train train ของพี่อ่ะเอง train ให้เองชนะกันก่อนดีกว่า
ไม่ไม่น่าไหวนะ
เอาเอาตัวเองให้รอดกันก่อนที่จะมาสอนคน
สองเดือนที่ที่ที่ขึ้นมาขึ้นพัดขนาดนี้แต่ช่วยเคสไม่ได้เลยก็ไม่ต้องขึ้นดีกว่า
โอ้ใช่เหรอหลุยแต่แต่ผู้พี่ขึ้นมาเพราะผู้พี่มีของนะหลุย
เอาง่ายคือก่อนที่จะเล่นกับอาผมผมบอกพี่ก่อนเลยนะพี่ไปฝึกปืนพวกพี่ให้เก่งก่อนไม่งั้นโดนอา
อันนี้เคมอะไรอาครับ
อาอาเกี่ยวอะไรอ่ะ
เคมไงขอเคมหน่อย
หลุยหลุยเอาตัวเองให้รอดก่อนหลุยเอาแก๊ง
คำพูดมันสวนทางก็เห็นบอกการเล่นหมดแต่เห็นยังกวาอยู่เลย
เอาตัวเองให้รอดก่อนก่อนจะบิ้วกับ
เอาตัวเองให้รอดก่อนไหมหลุย
เออเอาเสียไม่ได้ให้รอดก่อน
แล้วจะพูดทำไมอ่ะว่าการเล่นหมดทั้งที่ยังกลัว
แล้วเกี่ยวอะไรกับแก๊งอื่น
อ้าวแล้วเราจะพูดทำไมว่าการเล่นหมด
ก็กล้าเล่นนะแล้วแล้วแล้วไม่เห็นแล้วเขาไม่มาเตียเออไม่มาเตีย
ทางมัน
ไม่แล้วเขาไม่มาเตีย
เนี่ยเวลา
ไม่แล้วเขาไม่มาเตียก็ก็เคยตีเขาแต่เขาแพ้นะหลุย
กา
นะหลุยแต่แต่เขาแพ้นะหลุย
เก่ง
ครับดีดีกว่าแก๊งน้องทุกเซตอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรมี่อ๋อพี่รู้แล้วให้
ขอบคุณคำติชมครับจะนำไปปรับปรุง
เพราะเขาอ่ะแพ้เราไง
ชอบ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 
เขาแพ้
ไม่เคยสนุกอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ
เขาก็เลยแบบว่าเอา
แต่ว่าเก่งเก่ง
อุ้ยอุ้ยเอาเอา
ดักนะดักนะดักนะ
เกือบทั้ง
อันนี้ดักนะ
โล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 ตัวตัวตัวใจของเอ๋อไอเปาไอเปาเอ๋อ
คือ อยู่เป็นอยู่มาเป็นปีขึ้นปืนพัดเกือบครบเล่นได้เท่านี้ก็เก่งแล้ว
โอ้ใช่เหรอหลุย แต่แก๊งหลุยก็ก็สร้างสร้างก่อนนี้ไม่ใช่เหรอหลุยแต่ทำไมทำไมเปลี่ยนเซตบ่อยจังอะหลุยทำได้ขนาดนี้เหรอ
คนมันเยอะ
คนมันเยอะมากเลยเนาะหลุยเนาะ
คนมันล้นไง
คนเยอะจัดเลย
เหลือๆเทรดได้ทั้งปีอ่ะ
เหลือห้าพันแล้วอ่ะ
ไม่ใช่พี่
หลุยเองเคมเกินหลุย เคมไปหลุย
แต่ว่าเนี่ยอย่าหาว่าสอนเลยนะเวลาปืนพัดเยอะขนาดนี้เล่นให้มันดีกว่านี้หน่อยดิ
โอ้ใช่เหรอหลุย
ชนะไฟ
พี่ว่าพี่ว่าเอาคำพูดนี้ไปบอกปืนพัดที่เพิ่งขึ้นดีกว่ามั้งหลุยแก๊งเองอะ
เฮ้ยต้องบอกพี่ดีกว่าสามสิบกระบอกเล่นเหมือนพวกไม่เล่นไม่เป็นไรเคส
ใช่เหรอใช่เหรอหลุย จริงเหรอหลุยและและทำไมทำไมแก๊ง
ไกลยิงยิงโคตรไกลแต่ในไฟโดนงงเหมือนกัน
โอ้เกินไป
ก็พี่เพิ่งมาใหม่น้อง
โอ้อะไรนะ หัวแก๊งหัวแก๊งเขาก็เป็นผู้ชายเอ็มดีผู้ชายหัวแก๊งก็เมียเป็นผู้หญิงใช่ไหมโอ้โดนไล่ทั้งผัวทั้งเมียแถมเมียโดนเรียกตังค์ด้วยโอ้โห โหนะ โหนะ
ไม่ก็พี่ดูแลไม่ได้ไงพี่ก็อยากขอเปลี่ยนสีก่อนแล้วกันนะ
ฮัลโหลอะไรนะโดนโดนเรียกตังค์ไล่ไปสุดๆโอ้โหยุบแก๊งโอ้โหยุบแก๊งเลยเหรอ โอ้โหยุบเลยไม่ไหวไม่ไหว
พี่
โอ้โห โดนโดนเราทั้งผัวทั้งเมียเลยนี่หว่า
ก่อนไม่ไม่ก่อนจะเคลมคนอื่นเขาอะไปเอาสีดำรถมาคืนก่อนเถอะน้อง
ฮัลโหลเอาสีดำคืนก่อนป่ะหลุย
ดูอ่อนอ่ะอันนี้
หรือหรือว่า
มาปืนพัดเล่นในไฟโง่ขนาดนี้ใหญ่อย่างนี้ดีกว่า
เมื่อกี้ผัวเอ๋อแล้วนี่เมียก็เอ๋อโอ้โห เอ๋อทั้งผัวทั้งเมีย
เจอเจอเจอที่ไหนอะ
ปืนพัดไป
อยาก อยากเคลมเขาเขาอุตส่าห์ให้ให้ให้รถมายืมฟรีด้วยเนี่ยไอ้ ไอ้มี่
ใช่หรอ
อันนี้ไม่คิดว่าเนี่ยปืนพัดมีแค่สิบกระบอก
ให้ยืมฟรีด้วย
ก็ไม่น่าไหว
เขาเคลมขนาดนี้
โอ้โหใช่หรอหลุย แต่ว่าแก๊งหลุยเนี่ยดีมากเลยนะแบบมันเพิ่งกลับมาถึงสองเดือนมีมีไม้มีมีดกับทุกคนมีปืนทุกคน
ชนะไฟ
โหดมากหลุย
แถมแล้วไม่เฮปืนพัดทั้งแก๊งละมาช่วยเช็คเพื่อนไม่ได้
แต่แก๊งหลุยทำดีมากเลยนะ แก๊งหลุยทำดีมาก
มันดูออก
จริงทำไม
กลับกลับเข้ามาสองเดือน
สองเดือน
กลับเข้ามาสองเดือนโอ้โหขึ้นไม้ขึ้นมีดขึ้นปืนแต่คนปืนบวกสามบวกสี่โอ้โหโหดมากทำได้ขนาดนี้โหดมาก
มีเล่นได้แค่นี้
โอ้โหดโหดเกินพวกพี่กากกากจริงแต่พวกเองโหดพวกพี่กาก
ครับจะไปแล้วครับมีอะไรบอกครับ
ไอ้เหี้ยเกตไอ้เหี้ยโง่ทำตัวฟอร์มมึงเหี้ยไอ้เหี้ยเกตโง่หัวหมอเหี้ยไอ้เหี้ยเด็กมีปมเด็กมีปม
ไปโคตรร้อนเลย
มันหัวร้อนแล้วมันหัวร้อนแล้ว เอ้ยอย่างหาหาไป
จะตลกจัดไอ้เหี้ย
เออมีข้าวหัวด้วย
มีข้าวหัวเหรอ
เอ้ยมันร้อนมันร้อนจัดอ่ะมันมันโดนจี้จุดแต่ละจุดอะเงียบไปโอ้ร้อนร้อนจะเออพอดีขอหน่อยละกัน
โมโมเอ๋อเหรอ
ใครใครอุ้มไม่หลุยอ่ะ
มิวมิวมิวแม่งด่ากับพี่อยู่น่ะ
ตัวอ้างตัวโม้เนี่ยเออเหรอ
เออแล้วตัวเคมตัวเคมตัวเคมตัวประกันไม่รู้เหรอ
ตัวอ้างตัวตุยโอ้
ก่อนก่อนตีพี่เกตเป็นคนอุ้มพี่เกตเป็นคนอุ้ม
แล้วมีข้างหัวไอเหลี่ยมอ่ะพี่เกต
เงินดิ
หลังตีเป็น
ไอ้ไหนไหนหัวแดงไหนหัวแดงไหนมีอยากลั่นด้วย
อยู่ที่ผมเนี่ยอยู่ที่ผม
มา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 
มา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 
มันอยู่ไหมล่ะ
ไหนพี่เกตที่ไหน
อ่าพี่อยู่อยู่ไอ้นี่อยู่คุกใหญ่อ๋อมึงนั่งรถสี่กันเหรอ
มึงบอกช้าไป
อ่ามาเดี๋ยวอยากไปด้วยป่ะ
พี่คอมมายังพี่คอม
จะถึงครับจะถึง
มาหน้าคุกมาหน้าคุก
อะไรพี่เดี๋ยวเจอหน้าคุกเลย
ไอ้เดี๋ยวกูต้องไปต่อประกันนะประกันจะหมดไว้เฮีย
ไอ้ตรงที่มัน
อย่าโดนเค
เป็นน้ำอยากให้ไปสักสองคนนะ
อืม ฮัลโหลครับเฮียมีตัวไหนให้เราไหมครับเฮีย
ไอ้นี่ไงเฮียจูดี้ไง
แล้วก็มามาเติมมาเติมลงเหล็กคน
มันมีตรงนี้จุดหนึ่งโย
ต้องดักหลายๆจุด
เอ้ไหมตรงไฟไหม
ตรงไฟด้วย
ไอ้มันมันจะออกตอนไหน